หาไม่
ไอ้พวกผมหยิกๆหัวโล้นๆโอเคเลย
แต่ว่าหัวหยิกคักผมหยิก
หยิกหนังหัวมัน เบิ่งในทีวีวะ เบิ่งในทีวีมันผมหยิกกินหนัง
หาใหม่ครับผม
หยิกคักหยิกแน่
พี่เคยกำลังคุยเรื่องแอฟริกาใต้อยู่ผมหยิกๆเลย
เขาก็บอกภาษาอังกฤษอะค่ะ
คำเดียวไปเลยครับนี่ เผ็ดมากครับพริกจีร้านนี่ผมบอกเลย อันนี้อีหยังครับ
เอ่อก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ
โอ้
บริษัทเดียวกันได้ทุกสาขา
อืม
ไม่ต้องเอาซุกมากครับเอาในหันเลย
โอเค
ครับ
พอแล้วไหม
พอแล้วครับ นี่นะครับผมข้นๆสายเข้มข้นครับเหมือนพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ครับบนแอฟสูตรแอฟริกาใต้อยู่นะครับนี่ ทีเด็ดห้าไม้เลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ไม้ละหกลูกครับผม คำเดียวไปเลย ครับผักเป็นแต่หอมครับโหระพาบ้านๆนั่นสิ สูตรแอฟริกาแบบข้นๆครับรอบนี้ อืมชอบด้วยครับแบบนี้ เลือดกรอบๆกับเส้นสิครับเส้นเล็ก หอมๆ เติมความข้นไปอีก หมูน้ำตก สวัสดีครับผม พร้อมลุย หนึ่งไม้สองไม้ สิบสองลูกแล้วครับลูกไม้ละหก สาม หาไม่
ไอ้พวกผมหยิกๆหัวโล้นๆโอเคเลย
แต่ว่าหัวหยิกคักผมหยิก
หยิกหนังหัวมัน เบิ่งในทีวีวะ เบิ่งในทีวีมันผมหยิกกินหนัง
หาใหม่ครับผม
หยิกคักหยิกแน่
พี่เคยกำลังคุยเรื่องแอฟริกาใต้อยู่ผมหยิกๆเลย
เขาก็บอกภาษาอังกฤษอะค่ะ
คำเดียวไปเลยครับนี่ เผ็ดมากครับพริกจีร้านนี่ผมบอกเลย
ลูกคือจังพวกผู้ไทยบ้านเฮา
อ่าอ่า
อืม
เขาที่เขาเขาที่เขาบ่นุ่งผ้ากับบ่แม่นเพื่อซื้อกัน
หอนทองวาบแน่นอน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีหรอกค่ะแต่ว่ามันก็แต่ว่า แต่เวลาเขาออกงานสิก็มีอยู่พวกหัวรุนแรงพวก
ลองทองด้วย
ในเบิ่งข่าวว่าที่ช่วงนึงมันช่วง
เส้นข้นๆก่อน
ปล้นสะดมอ่ะ มันต้องแก่ขา อืมพวกแก่ขาพวก
รอบเมื่อกี้นี้ลอง
พวกนั้นละเขามาในเมืองมาปล้นพวกบิ๊ก
แก้ผ้า
พวกโลตัสพวกอีหยัง
ลองเส้นเล็กครับรับรอง เข้าเครื่องกับเข้มข้นอยู่แล้ว
สะดมปล้นอาหาร
อืม
จนบ่ได้ออกจากบ้านถึงตัว
เอาคลิปห้องกัน
ร้อยยี่
เปรี้ยวสาใจรอบนี้ สมๆเด้ออีกหน่อยเดี๋ยวมีที่แก่ครับผม อืม เด็ด เดี๋ยวค่อยเติมมัน กะปิมันจิ้มเขาบ่ได้
ปล้นมันขาออกจากบ้านบ่ได้
ใบตกใบตก เผ็ดมาก ต้องตำแจ่วครับพริกจริงๆ นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวบ่คือ เผ็ดแห้ง แซ่บอยู่ครับผม จอมเผ็ดๆสีดาวพริก แต่ผมมีกับบะแซ่บครับผมจิ้มกะปิแบบ ตาแตกเราสดชื่น ยังขายน้ำครับ แก่เผ็ดได้ครับผมแค่แต่รูปนี่ หวานพอดีหอมๆ โอ้ เผ็ดมาก
มาที่ขอเวลาสองนาที
ตาแตก
แม่ไม่ที่จุดเก่า
ถึงโหระพาบานๆขึ้น
อ่า
ขอไปร้านนอก
อ่าถ้าห้องเริ่มต้นที่ร้านมันจะอยู่สองหมื่นแปด ห้า ห้าแสนก็อยู่ประมาณหมื่นสี่ สามแสนก็อยู่แปดพันห้าร้อย ถ้าหนึ่งแสนก็จะแค่นี้
โหระพาบานๆครับทีนี้หอมหินๆเลยพันผักอีตูเลยนี่
ดอกเบี้ยอยู่ห้าหมื่นสองพันสามร้อย แม่นค่ะ ถ้าสองแสน
บ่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 แม่นสองปีครบสัญญา
แปด อ๋อธรรมดา
อ่า
ตามสัญญา
สัญญาตรงนี้
อืม อ๋อ
แต่ว่าที่นี่ถ้าสมมติว่า เขาเห็นว่าเขาทันออกไม่ต้องรอเวลาคือเขาคุ้มครองเลย
แต่ปากเผ็ดขนาดนี้น้ำใส่ที่เผ็ดขนาดนี้
ถ้ากรณีนี้หรือว่าเขา เพราะว่าเราเป็นคนสุขภาพแข็งแรงแต่ถ้าคนป่วยเมื่อก่อนเขาจะบอกว่าต้องผ่านสองปี ถ้าเราสุขภาพแข็งแรงเขาคุ้มครองเลย
จ้ะ
อ่า แล้วก็ถ้าเราเกิดความจำว่าปีหนึ่งสองปีมันมันมูลค่ามันยังหน่อยอยู่ผมบ่แนะนำให้ไปกู้
ค่ะ
อ่า
ไข่หมูคนเบิดพอดีมันเนี่ย
ที่เนี่ย
โอ้โห
ความดีของมันถ้าสมมติว่า
ถ้าผมมีน้ำดิตาย
อยากเอา ฮอดคุ้มทุนส่งแค่สี่ปีก็ได้
ถ้าเจ้าของอยาก
พอฮอดสิบปีสิหยุดส่งไปขอขยายเวลาก็ได้อืม
เขาไปแก้
หรือว่าส่งสักสิบห้าปีก็อยากเอาฮอดสามสิบดอกเอาสิบห้าปีไปเรียนทุนเงินสดก็ได้ในส่วนของส่งของ ยาทิ้งขี้ขายทิ้งเพราะว่ากรมธรรม์มันมีมูลค่า
แม่นเคยเฮ็ดให้ยายเทื่อหนึ่ง ส่งไป งวดสองงวดนี่ล่ะงวดละหมื่นละหมื่นโอ้ยเสียดายเงินแบบมันสิมีแต่ได้ส่งต่อเนาะตอนนั้น
บัดเศร้าบัดเศร้า
เศร้าไปเลยเสียเงินสองหมื่น
เออ บัดที่นี่ที่นี่ที่ที่จำไว้บริษัทยังก็ตามครบสัญญาสามปีสี่ปีแล้ว เขาส่งเสียยาทิ้งครับเอากรมธรรม์เขาไปสาขาเขาบริษัทเขา พอ มันมีมูลค่าแล้วของเฮา
จ้ะ
ได้เงินคืนแม่นบ่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์กับแปดสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่า ดีกว่าทิ้งเพราะว่า
หลายคนเลยเด้
อันอันนี้คือโครงการหนึ่งอันนี้คือโครงการที่สอง
แต่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บมากครับผม
อันนี้เพิ่นว่าโครงการ
ฝีมือขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ครับ
งานฐานเลย
อุตสาหกรรม ดอกเบี้ย อ่าอายุทรัพย์น้อยเขาให้เริ่มต้นฝากเริ่มต้นที่หมื่น อ่าคุณมันจะได้ทุนคุ้มครองนำเขาให้ฝากแค่ หมื่น
ร้านไหนขายก๋วยเตี๋ยวแนะนำเลยให้เจอกากหมูสับๆหนังมันเจียวใส่กระเทียมครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อปี ก็จะได้ความคุ้มครองที่หนึ่งแสนบาทจะได้ดอกเบี้ยต่อปีปีละห้า
สุดยอดเลยนี่ ยอมรับ ถึงย่ำเดี๋ยวมันสิ
ดอกเบี้ยปีละ
ว้าว ลงโตเป๊ะเลยนะก๋วยเตี๋ยว
แต่ถ้าเขาฝาก สองหมื่นก็จะได้ดอกเบี้ยปีละหมื่นแต่ความคุ้มครองที่หนึ่งแสน
ต่อปี
จ้า แต่ถ้าสมมติเราเขาเขามี
มีส่วนดีขึ้น
อ่า
หลังจากน้ำซุปแซ่บแล้วครับ
ใหญ่ด้วย ถ้าเขาฝากแสน
กากกระเทียมเจียวเนี่ย
ถ้าฝากประมาณหนึ่งแสนแสนกว่านิด เขาจะได้ดอกเบี้ยปีละห้าหมื่นได้ประกันอีกหนึ่งล้าน ย่ำใหญ่เขามีมีรายได้ นะ
ไปนะครับทีนี้ ลงท้าย
แม่นเขาได้ดอกเบี้ยได้คุ้มครองด้วย แต่เขาเงินบ่หลายเขาอยากได้เน้นความ อ่าออมหลายก็เอาตัวนี้ อ่า
เพชรมาเอาพริกจี้อยู่เนี่ย
จาก ลูกค้าของกลุ่ม
ใจเบิ้งเรียนดูครับ
ส่วนมากช่วงนี้มีประกันแล้วเขาไปเฮ็ดตัวเนี้ย อ่าตุ้มในทุนมาหลายเขาเฮ็ดตัวเนี้ย
บ้านผมที่ตำแจ่วครับผมบอกเลย
อ่าบัตรที่โครงการสัญญาเนี่ยสัญญาแน่น
ถ้ากินกับอันก๋วยเตี๋ยวนี่ ผมว่าคนกินบ่เกินห้าลูกหรอก
อ่า โรงพยาบาล โรงพยาบาล
ซึมเลยแหละ
เขาให้จ่ายอายุทรัพย์เขาจ่าย
ตาไหล